สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขก่อนเนาะมื่อนี้น้องตากับสพาทุกคนมาเห็ดยำไส้ตันเนาะก่อนอื่นเบิดเท้ากระชิมาเกี๊ยมหอมเนาะอันนี้จะเป็นหอมบ,บัวแดงแล้วกักระเทียมเนาะอันนี้ก็ยังบ่เคยแบบเห็ดแบบยำมีอย่างเลยแบบแนนแบบ่เคยเห็นจะเชื่อเลยค่ะ มาลองเบิ้งทุกคน่าหน้าตาันเป็นกันไลเบิ้งต่างกล้องดีๆก่อน๋ยนนี้เัากระหนันหอมบัวบัวไปแล้วนะนี่เลยหั่นตอนต่อไปกะจิแกะกระเทียมก่อนกระหันกระเทียมอุ้งวายำยำนี้ใสยอย่างแน่แต่ครัง้งแรกเนะเาะลองเห็นเบิง้งเบิ้งตาของลุงตาเป็นจีบตาตาสองสั้นทีแรกนะตาสองสัน้นแต่ว่าตัวน,นี้นกายเป็นสัน้นเดียว เพราะว่ามุ้งมันแบบแพ้มุ้งแพ้อย่างคนแบบคือแบบตุ้มนี้เต็มหน้าเลยออกตุ้มออกมาเมื่อคืนนี้นอนกระขั้นน้อแค่ว่าแต่ตอนนี้กระตากก็ยังโปอยู่ยกินยาแก้แพ้ซะแล้วเนาะแล้วเขาก็คือแบบใส่บางนาวหรือย่างนี้แหละมุ้งยิเป็นไงถ้ว่าคิดอยากกินยำเนาะก็เลยมาเห็นยำทุกคน เดี๋ยวทาหลังของเข้ากับปีงันสมบ่าเดี๋ยวพอดีตอนนี้อันก็ตอนกับตรงน,นั้นจนนี้เลยทุกคนอันนี้ก็บโมได้แบบชำนานแต่ไงเนาะน่าจนะาเ,เกี่ยมจะไม่นนกจอบ้านเนพชรเนาะกูเคยเห็นเดาเดาไป มาโอเคยืงอย่นั้นครล้างเสร็จแลเด็กองเอาเสื้อเชินีเยยังไ่ใส่อันนี้นะคัมันเพื่อนเสื้อขาวแต่กรหันโอเค ยังมีเกลืออน้นเห็นระเจ้าแบบระเจ้าหันนะง่ายๆชิบๆๆลยแต่ว่าต้องตัดนิ้วเพชรตนั้นก็ได้เลี้ยมซ่าเขาแล้วนี่นี่ตอนนี้เฮาก็เกี่ยมแล้วเนาะต่อไปเฮาก็สิเอานาวมานี่ทุกคนตอนนี้เฮากะไดมาเกี่ยมหอมอย่างเสร็จแล้วไปเทียบห้อยเนาะวันนี้กะสิมาผุ่งกันเลยก็จะมีมะเพ็ด กระเทียมหอมโบแดนมักนาวและะ้วก็หอมปีเนาะเดี๋ยวมาปรุงกันเลยมาเปิ่ลน้องตาซีเอานาวลงกนะ่อนเนาะใส่น้าวใส่น้องตาซีแบบเผ็ดเจียวมัน,นก่อนจังเอาใส่ลงมาเหมือนเจียวก่อนเนาะเดี๋ยวเอามาเริ่มเผ็ดกันเลยเริ่มแรกกันสิบ้านี่เลยน้าวเปรี้ยวต้องใช้แบบสองนึงเข้ามามีแอนทันทน้าวใส่สองลูก มนี่ทุกคนโอ้ไม่เห็นเหเท่ะไรตัวนี้ขั้นตอนต่อไปน้ำลาใส่น้ำาลไปเราเซ็สบลันจิปปามันจิพังน้ำตาลน้ำตาลไปก็ประมาณนี้นี่ ูตัวเองแบบไม่รู้ไม้เลยนะพวกแบบหอมอย่างนี้นะจะแบบอะไรนัน่นแหละต้องตากัไปใส่อย่างไรนะมีแต่แบบพวกน้ำตาลอะไรทำไมสิ่งที่ขาดไ,ได้ก็คือไปนวดใส่ละทางไว้ตรงใต้ตามด้วยหอมคุณกวนเดี๋ยวจะให้เบอร์ามาตากเรียกนะต้องสกิดยังไง กลัวกลัวมีดใส่ทีเดียวเลยครบจบอืาอร่อยแล้วเนี่ยอู้หทุกคนเดี๋ยวกินกองให้คนเิ่ก่อนนี่ออ้ยเมนต์็นมัเอาใส่เขาเรื่องมาดิโบมันใส่คอยได้จักใส่อย่างเรื่องใส่ค่อยใครดูกินบอ ลงค่ะซีอิเผ็ดเ,เดี๋ยวจะใส่มะเผ็ดปนล,ลงไปน้ำเพื่อความหอมนะสูตรของเฮาเองว่าเป็นยังไงดอกกินเองก็แซ่บเองต้ แบบว่ามกเพ็ดน้องตากได้ลยตา่างคนใช้ยังซีเลยใส่ข้าวตัวมันชีไก่เป็นอย่างไน,นี้วันิดนึงเสร็จแล้วนะแล้วแล้วทุกคน ขาดอย่างไบบัวเผ็ดเองก็ทำตัวเองเนาะขาดอีอย่างไบบัวอู้กล่องเลมมอนแบบมันโบเก็หลายเนาะชิมเด,ด,ด,ด้อชิมกอนอือหือได้เลยแซ่บนะทุกคน อืมซีซั่นเส็คเดือแต่ว่าเจ็ดทำย้อนๆแหลช เดี๋ยวจักเครื่องจานก็ใส่จานกันเลยแบบเยอะๆเลยทุกคนเห็นหน้าตาบดเสบกระเซบอีก้วย นี่แล้วแล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วเป็นทีเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลงมือกินกันเลยมาทุกคนใ้เวลากินนี่งับไปแล้วคำหนะึ่งสองคำหิวแหง multimulti-mатив Tau cipin rin Tau cipin rin Mada, mada Hmm น้ำคือมคนดีแช่น้ำแช่น้ำกินแช่น้ำเจือตัวนกพหลายตอนตกใจป้ะอือจิตใจรับนันประเด็กวะในหนึ่งได้ เองเซนเกลืออยู hmm. ่อ uh ัน huh. ยังม ah. ือแหลงเซออีกเลยมันบวลดตาไปเถอกินพวกเราเกะทุกมือกินประเดงนี่ก็ลังกินเงินกินกับิดคนแบบผู้ผิดกับผิดกี่ดีเนียวบ้างเห็นตัวเองนี่นะผิดจ้าผิดงูผิดปุกบางคนก็แบบกินบ่ได้กินบ่ได้เลยกินไก่กับได้บางคน

ควรเลยอิ่มแล้วเนาะกือบปุดยังบ่หลายเลยเดียวคลิปนี้ก็บไมีอย่างไรทุครกคนก็มีแต่ซ้ำนี้แหละเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตาเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อทุกคนบ๊ายบายขอตัวกินน้ำก่อนเผ็ดแหงขอคบคุณใจ